คำถามถัดไปค่ะเวลาเราทำบุญให้คนตายเราควรอุทิศบุญกุศลให้คนตายได้แค่คนเดียวหรือคือดิฉันเวลาทำบุญเช่นตักบาตรหรือไปวัดก็อุทิศให้คนตายแล้วก็อุทิศให้ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษผู้มีพระคุณ ครูบาอาจารย์เทวดาสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายแต่มีคนทักท้วงว่าทำบุญให้คนตายควรเอ่ยชื่อคนตายคนเดียวถ้าเราแผ่ไปทั้งหมดคนตายจะได้นิดเดียวหรือได้น้อยมากๆเพราะว่าไปแผ่ให้คนอื่นด้วยไม่จริงค่ะ เพราะว่าใจของเราเนี่ยเวลาที่เรานึกเนี่ยนะคะเหมือน ทุกคนพวกเนี้ยที่เราแผ่ให้เขาเนี่ยเขามีเทียนอยู่แล้วคนละเล่มคนละเล่มคนละเล่มแต่ยังไม่ได้จุดไฟ พอเราอุทิศส่วนกุศลให้เนี่ยเราเอาไฟไปจ่อติด สมมุติเราแผ่ให้คนตายคนเดียว เขา เทียนเขาติดหนึ่งเล่มเทียนเรายังอยู่หนึ่งเล่มแสงสว่างเราน้อยไปครึ่งหรือเปล่า ไม่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราแผ่ให้คนตายเราแผ่ให้ญาติผู้ใหญ่บรรพบุรุษของเราสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทุกคนจุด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 ขึ้นมันสว่างมากขึ้น บุญมันไม่ได้น้อยลงไม่ใช่ว่าถ้าเราแผ่ให้คนตายแล้วแผ่ให้คนอื่นเนี่ยคนตายจะได้น้อยลงน้อยลงมันเป็นแสงสว่างของเทียนทุกคนมีเทียนกันคนละเล่มแล้วพอเราแผ่เมตตาให้เขาเนี่ยเราเอาบุญอุทิศไปให้เขาเขาก็สว่างขึ้นสว่างขึ้นตรงนั้นมันก็สว่างขึ้นแล้วมันก็ทำให้มีความสุขทั่วหน้า ไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะแผ่ได้เท่าไหร่คุณแผ่ไปให้หมดเลยค่ะคุณบอกขอให้ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั่วทั้งจักรวาลนี้ได้ทุกคนก็ได้หมดแล้วก็ชุ่มชื่นมีความสุขด้วยกันทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อค่ะที่บอกว่าถ้าเราแผ่ไปทั้งหมดคนตายจะได้นิดเดียวเวลาเราจุดเทียนให้อ่ะมันมีสว่างครึ่งดวงเสร็จ1/4ดวงไหมคะมันเท่ากันเลยค่ะและดวงของเราก็ไม่ได้น้อยลงด้วยและยิ่งทำให้ตรงนั้นเนี่ยอบอุ่นสว่างมากขึ้นมองอะไรก็กระจ่างชัดขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนอย่าไปเชื่ออีคนนั้นบอกมันไม่ใช่เป็นวัตถุสิ่งของนี่ค่ะบุญกุศลมันเป็นนาม ให้เท่าไหร่ยิ่งให้ยิ่งมาก ถ้าเปิดเป็นวัตถุสิ่งของอะใช่ยิ่งให้เท่าไหร่เรายิ่งเหลือน้อยนิดเดียวความที่เราขี้เหนียวไงคะเราก็เลยบอกบุญนี้ก็แผ่ต้องแผ่ให้คนเดียว